สวัสดีนะครับ วันนี้นะฮะสำหรับแฟนเพจณาบุญนะฮะถามกันมาเยอะนะครับอยากเห็นเกี่ยวข้าวล้มนะครับ ณาบุญพัฒนานะฮะจัดว่าสุดนะฮะ หัวแอร์เย็นฉ่ำเย็นสบายนะครับ พอแฟนเพจขอมาก็จัดให้นะครับ ร้อนจัดจะแตกหนุ่มเอก็จัดให้ครับ อันนี้เป็นงานเกี่ยวสวนรวงนะครับ แฟนเพจเรียกร้องกันมาเยอะเหลือเกินนะอันนี้ครับ ณาบุญพัฒนาหัวแอร์ครับ แอร์เย็นฉ่ำเพลงมีฟังครับ เดี๋ยวเดินตามรถเลยนะครับ ร้อนตัดแทบแตกครับอันนี้เกี่ยวสวนรวงครับ สังเกตดูครับ ระบบของเรานะครับ นะครับ อยากบอกว่าเรียบกว่านี้มีอีกไหมนะฮะ งานเกี่ยวสวนรวงนะครับ นะครับสภาพข้าว อันนี้เป็นข้าวมะลินะครับ ผมจะเดินตามรถไม่ทันแล้วครับ สำหรับแฟนเพจครับ หนุ่มเอทำให้นะครับจัดให้อยู่แล้ว ทีมงานเสียรุธณาบุญพัฒนานะครับ งานเกี่ยวสวนรวงนะครับ เนี่ยตัดสวนรวงเลยนะครับ ซูมให้ดูกันเลยนี่ครับ อยากบอกว่าเรียบกว่านี้มีไหมครับ กับณาบุญพัฒนาครับ ร้อนตัดแทบแตกครับ แต่หนุ่มเอ๋บอกว่า ร้อนขนาดไหนก็จัดให้เพื่อแฟนเพจครับ ณาบุญพัฒนาดูฟางครับ นี่พามาชมอีกนิดนึงแล้วกันนะเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มาดูเมล็ดข้าวนะครับอันนี้ยังไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับ สังเกตดูนะครับนี่ครับ อันนี้ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ ต้นข้าว อยากบอกแฟนเพจว่าหลายๆคนนะบอกว่าข้าวออกนะครับ รถเราวิ่งเร็วเกี่ยวข้าวตั้งข้าวออกบ้างอะไรบ้างนะครับ ต้องดูสภาพข้าวในพื้นนาซะก่อนนะครับว่าเนี่ยครับเมล็ดข้าวเป็นแบบนี้นะครับ ยังไม่ได้เกี่ยวนะเพราะว่าการเกี่ยวนะครับไหนจะลูกดาวโดนอีกนะครับ อันนี้ครับเป็นฟางครับ ลองให้ดูกันเลยครับจะจะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับจะเป็นข้าวลีบ จะจะกันเลยนะนี่ครับ